หน้าไร่นี่ก็ มีพื้นที่ประมาณ3ไร่กว่าๆนะครับ ซึ่งใช้รถไถใหญ่ เพิ่นมาปรับให้ตั้งแต่10ปีที่ผ่านมานะครับ ปรับแล้วมันก็บ่ดีเท่าที่ควรครับ น้ำมัน ท่วมถึงบ่ทั่ว หม้องที่มันโนนๆนั่นมันก็ หญ้าขึ้นเด้ครับข้าวก็บ่งาม นะครับ สิจ้างรถเพิ่นมาปรับมาไถให้อีกมันค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นอีก นะครับ พอดี ผมก็มีรถไถดัดแปลงอยู่คันนี้ละ นะครับซึ่งเป็นรถอีแต๊กคันเก่าๆตั้งแต่20-30 ปีที่แล้วนะครับ หลังจากที่จอดทิ้งไป10กว่าปี นะครับก็เลยจับมา ชุบชีวิตใหม่ นะครับ ดัดแปลงเป็นรถไถนั่งขับ ถ้าสิซื้อรถไถใหญ่คือเพิ่นก็บ่มีเงินซื้อ นะครับก็เลยเก็บเอาของเก่านี่แหละครับ มาดัดแปลงใส่เบิ่ง นะครับ มันสิเป็นจั่งใด ตอนนี้อยู่ในระหว่างทดสอบครับ ใส่ในการดันดินนะครับความตั้งใจก็ว่าสิเอามาไถนานี่ล่ะครับ ไถนา ปรับนา ตัดหญ้า สูบน้ำก็ใส่ได้ครับ รถไถคันนี้ก็ดัดแปลงมาจาก รถไถเดินตาม คันเก่าๆซื้อมาตั้งแต่20หรือเกือบ30ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่คราว หนุ่มก็พอปั๊มมันได้อยู่รถอีแต๊กก็ดี เอามาไถนานะครับก็เฮ็ดนาแล้วย้อนคือกัน จากนั้นมาหลายปีก็จอดทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าอายุหลายแล้ว บ่มีแรงสิปั๊มมันครับ ก็เลย มีแต่ จ้างรถไถ คูโบต้าสีส้มเพิ่นนั่นล่ะครับมาเฮ็ดให้ นะครับ มาไถมาปั่น จนแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็ ค่อนข้างสิแพงอยู่ เขาบ่เป็นราคา จ้างเพิ่นไถ เหลือก็บ่กี่บาทนะครับ การปรับหน้าไร่นี่ก็ บ่ได้มีกำหนดว่าสิให้มันแล้ว มื้อใดหรอกครับเฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อย นะครับตามแต่สิมีเวลา นะครับ ก็เลยลงคลิป มาให้เบิ่ง นะครับว่ามันสิใช้ได้ส่ำใด นะครับแต่ว่าสิให้มันคือรถไถใหญ่มันก็บ่คือแล้วครับ เพราะว่ารถอีแต๊กมันก็แรงน้อยเนาะครับเนาะ ใช้ได้ ไคกว่าสิ ย่างนำก้นมัน นะครับ สำบายกว่าเก่าหน่อยหนึ่งอยู่ เพราะว่าเรานั่งขับเอาโลด นะครับบ่ได้ปั๊มมัน เอาลองชมเบิ่งครับ สิเป็นตาคือบ่